สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกัน ลาบปลาตองมายาผ้านี่
อืม
เดี๋ยวจักแม่ก็ไปสีดเบ็ดมือนี่ปลาตอง
เมนู
ในแม่หนึ่งบุ้ยลาบเด็ดเต็มหม้อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขัวบ้างเนี่ย
อืม
โจโก้เลยแม่มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงน้ำกัน ลาบปลาตองลาบปลาตอง ย่าพาไปตกเบ็ดอีกแล้วมื้อนี้ไปตกอยู่อันห้วยเลิกมื้อนี้ อืม ไปข้าวเดียวหนึ่ง เออ มาเด้อพ่อพี่น้องพ่นน่ะพักกับกระได เออ มักลิ้นไม้เผา น้องไม้ไล่เบิดละบ่เบะ ที่ว่ามื้อนั้นนะมาค่ะมาค่ะ แดงยังครึ่งอีโพสิกินได้บ่
ว่า
มาเด้อมาเด้ออุ้ยพุ่นน่ะแกงโจโก้อยู่ มักพริกแดงยังครึ่งอีโพสิกินได้บ่อันนี้ลาบเปี้ยนี่ บ่ทันได้ขัวนี่ ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
จะได้อุ้มมินใหม่สด
อืม กินข้าวแลงกับปู่กับย่ามื้อนี้ อืม
ย่านบ่อิ่มเผานะ
ห้อง เอฟ ซี กินน้ำแน่เบะ
อืมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วมาเด้อมาเด้อ อันนี้ก็มันได้ไหม้สด
อืม พุ่นน่ะยำกรอบแกรบกรอบแกรบเลย
อืม
แล้วค่อยยำมาอะไรแห้งเจ็บแขวอยู่ว่าแม่นบ่
แซ่บเลยเหรอ
อืม
ทำสดๆ ลาบปลาตองแกงส้มมก
เออ อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น
ปลาใส่ตัวหนึ่งเอากุหลาบอีกสอง
อืม คือได้หลายเนาะหมื่นเนาะไปข้าวเดียวหนึ่ง
ละลายเลยเนาะ
ไปข้าวเดียวเนาะแม่เนาะ
ไม่ปลาตัวใหญ่
อืมปลามีแต่ตัวใหญ่ๆซั่น มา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  ลาบปลาตอง มาเด้อนางแหม่มเว้ย อืม
อันนี้หัวมันหลุด
อืม เผ็ดแล้วอีโพ เดี๋ยวสิเอามะขามกวนมาให้เราต่วยก่อน ย่าอิ่มแล้วนะคะ ย่ากินก่อน ปู่ ปู่เพิ่งลงมา มาเด้อ มาเด้อข้าวแลงนำกัน
ร้อน
อืม ฟ้อนยามเมาบ่เพิ่นว่า กินยามร้อนฟ้อนยามเมาเพิ่นว่า มาพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ กระติบข้าวข่อย ข่อยสิส่งให้ เอฟ ซี
เอามาแต่ใส่
อืม มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำปู่นำย่ามื้อนี้แซ่บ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 ลาบปลาตองน้องแหม่มเอ้ยมาเด้อมาเด้ออืมแซ่บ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 พุ่นน่ะแขนโจโก้อยู่ข่อยไปก้นเอาอั่นหน่อกล้วยเฮือนแม่เทอั่นข่อยเห็นเจ้ามาอยู่แม่ยายเทเพิ่นว่าบู๊ยแม่โตมาแล้วว่าซั่นอืม ไปตกเบ็ดหยังคือมาไวแท้ว่าซั่นเออเราไปตกอยู่หน้าห้วยเลิกนี่ข่อยว่า เออ ฝนก็ตกพอฝนโอ้ยกกกล้วยก็มีแต่เงาใหญ่ๆซ้ำกกขาพุ่นละกกขาตุ้ยพุ่นละเพิ่นบอกให้อั่นก้นออกให้เพิ่นน่ะนะให้มันเป็นแปนว่าซั่นน่ะเฮือนมันแปนอืดเติดเลย อืมปลูกบ่ทันแล้วยังอยู่หั้นสามต้นตัดหญ้าไปนำปลูกไปนำก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กับข้าวแลงปู่ของย่าพา อันนี้ก็ส่งป้าน้อย ว่าสิฝากไปให้ลุงพลกับบ่าวมืดก็จักไปไสเออบ่าวมืดไปทำธุระอยู่ยังอยู่ดอกสมป้าน้อยก็ได้อืมโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวปอนก็จะกินตามหลังปู่ ให้ปู่กินอิ่มก่อนปอนก็จะกินตามหลังนะคะ ส่วนย่าก็อิ่มเรียบร้อยแล้วมักลิ้นไหม้กับเพชรเนาะพุลาบปลากับเพชรกับแจ่วกบจะดอกแม่ ลาบปลานี่ก็เข้ากันดีอยู่ดอกว่า มักลิ้นไหม้มักลิ้นฟ้ามักลิ้นไหม้ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ปู่อิ่มแล้ว